วันนี้ครัวคุณรุ่งพามาเก็บดอกกระเจี๊ยบนะคะ เอาที่ดำๆนะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ สามารถเก็บไปต้มน้ำได้เลยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ เก็บสดๆนะคะ ออร์แกนิกเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้เก็บได้นะคะเนี่ย เห็นนะคะ หนึ่งดอก ดอกนี้ก็สามารถจะเก็บได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บได้ค่ะ หรือว่าจะเอาดอกดำๆนี่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกนะคะ นี่ค่ะ นี่คุณก็จะมีความสุขแบบเราค่ะ เก็บดอกกระเจี๊ยบไปต้มนะคะ สดๆ อร่อยมากเลยนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้ววันหลังเราจะสอนวิธีการต้มนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกริ่งติดดาวและ Subscribe นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบก็สามารถตัดสั้นได้เลยนะคะ ถ้าดอกเขาเริ่มไม่สวยแล้วนะคะ เราก็ตัดแล้วไปตากแดดนะคะ ก็เป็นชากุหลาบนะคะ นี่ค่ะที่เราตัดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ดีกว่าปล่อยให้เขาเน่าคาต้นมันจะไม่ดีนะคะ จะเป็นโรคนะคะ กุหลาบ แล้วเวลาเราตัดเราก็ถ้าเป็นดอกเดี่ยวแล้วนะคะ เราก็ตัดกิ่งสั้นไปเลยนะคะ วันนี้เก็บได้ทั้งกุหลาบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เจี๊ยบด้วยนะคะ ลองหามาปลูกนะคะ ถ้าดินดีนะคะ คุณก็จะมีความสุขแบบเราค่ะ ไม้ดอกไม้ผลออกดอกออกผลนะคะ เราได้คำแนะนำจากอาจารย์นะคะ นี่ค่ะสวนเกษตรพีพีนะคะ ว่าดินชนิดนี้นะคะ เป็นดินหมักนะคะ สวัสดีค่ะ